Hello, my lovely student. Welcome to English class with Teacher Nin. Today, we're going to learn about noun. Please pay attention with the lesson. Then you can do the exercise. Let's go. สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน นักเรียนที่น่ารักของคุณ Kru Nin นะคะ วันนี้คุณ Kru Nin จะมาสอนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องคำนามนะคะคำนามในภาษาอังกฤษก็คือ noun นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะคำนามนะคะในภาษาไทยก็จะหมายถึงคำที่ใช้แทนหรือใช้เรียกชื่อคนสัตว์หรือสิ่งของนะคะค่ะซึ่งคำนามนะคะจะมีสอง สองแบบนะคะสองรูปสองลักษณะด้วยกันนะคะก็คือคำนามนับได้กับนับไม่ได้นะคะอันนี้ภาษาอังกฤษเราต้องเรียนรู้คำนามนับได้กับนับไม่ได้นะคะตัวแรกเลยเป็นคำนามนับได้นะคะภาษาอังกฤษเรียกว่า countable noun countable noun countable แปลว่าสามารถนับได้นะคะแยกเป็นคำว่า count C O U N T อ่านว่า count แปลว่านับนะคะส่วนคำว่า able A B L E นะคะ able แปลว่าความสามารถนะคะส่วน noun N O U N นี้ก็เป็นแปลว่าคำนามนะคะก็คือคำนามที่สามารถนับได้นั่นเองนะคะซึ่งคำนามที่สามารถนับได้ก็จะมีอยู่สองรูปด้วยกันก็คือนามเอกพจน์หรือ singular noun และคำนามพหุพจน์ ภาษาอังกฤษก็คือ plural noun นะคะฝึกภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะลองอ่านตามครูนะคะอ่ะคำนามเอกพจน์ภาษาอังกฤษก็คือ singular noun ส่วนคำนามเอกพหุพจน์นะคะก็คือ plural noun plural plural singular plural เนี่ยค่ะคำนามเอกพจน์กับพหุพจน์นั่นเองตัวแรกเรามาเรียนรู้คำนามเอกพจน์กันก่อนก็คือ singular noun นะคะคำนามเอกพจน์ก็คือคำนามที่มีเพียงสิ่งเดียวนะคะโดยเขาจะมีตัวนำนะคะตัวเนี้ยเขาเรียกว่า article นะคะจะมีคำว่า a หรือ an นะคะ a หรือ an ตัวนี้หมายถึงอะไรคะคือจำนวนใช่ไหมคะมีเท่าไหร่มีหนึ่งนะคะจำนวนหนึ่งนะคะ a กับ an นะคะ a อันนี้ใช้นำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะส่วน an ใช้นำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยเสียงสระนะคะก็คือ a e i o u แล้วก็เสียงที่มันขึ้นต้นเป็นออ่างนะคะอย่างเช่นคำว่า apple orange นะคะ เมื่อพูดถึงคำนามทั่วๆไปนะคะ อย่างเช่น a pencil a ruler นะคะ a ruler a pencil ดินสอหนึ่งแท่งนะคะ ไม้บรรทัดหนึ่งอันนะคะ เป็นต้น ถ้าเป็นการเจาะจงนะคะ มันจะมีคำว่า the นำหน้า อย่างเช่น the pencil the ruler the woman คำว่าเจาะจงคำนี้หมายถึงอะไรคำคำว่าเจาะจงก็คือ เรารู้แล้วว่าสิ่งนั้นนะคะมันคือสิ่งไหนนะคะ อย่างเช่นคำว่า the เมื่อนำหน้า the table เราจะรู้ทันทีว่า the table โต๊ะมันเป็นโต๊ะตัวไหนนะคะ ไม่ได้พูดถึงโดยรวมนะคะ ก็คืออาจจะเป็นโต๊ะที่วางอยู่ด้านหน้าห้องเรียนนะคะ หรือโต๊ะที่วางอยู่กลางสนามโต๊ะตัวนั้นนะคะ เราชี้เจาะจงนะคะอ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างของประโยคนะคะ ประโยคแรก I am going to the cinema. I am going to the cinema. เห็นตัวดำทึบนะคะ ตัวนี้อ่านว่า the นะคะ cinema แปลว่าโรงภาพยนตร์นะคะ ฉันกำลังจะไปที่โรงภาพยนตร์นะคะ the เป็นการชี้เฉพาะว่าโรงภาพยนตร์ตัวโรงภาพยนตร์เนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะ เขาก็คงรู้กันนะคะว่าภาพโรงภาพยนตร์เนี่ยเป็นโรงภาพยนตร์ที่ไหนนะคะอ่ะประโยคที่สอง Jane wants a new bag. Jane wants a new bag. Jane อยากได้กระเป๋าใหม่นะคะ กระเป๋าใหม่ก็คืออาจจะเป็นกระเป๋าใบไหนก็ได้นะคะกระเป๋านักเรียนหรือกระเป๋าถือกระเป๋าอะไรก็ได้นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเขาไม่ได้เจาะจงว่าเป็นกระเป๋าใบไหนนะคะ แต่ถ้าเราเจาะจงว่าเจนต้องการกระเป๋าที่มันอยู่บนโต๊ะนะคะ อาจจะพูดไปเพิ่มเติมว่า Jane wants the new bag on the table นะคะ ต้องการกระเป๋าใบใหม่ที่อยู่บนโต๊ะนะเป็นการชี้เฉพาะนะคะอ่ะทีนี้มาดูโน้ตนะคะ หรือจดจำนะคะเทคนิคการจำนั่นเองค่ะคำว่าเอกพจน์ เอกก็คือหนึ่งนะคะ เอกหมายความว่าหนึ่งนะคะ ส่วนพหุพจน์นักเรียนจำไว้ว่าหูของเรานะคะมีสองข้าง เพราะฉะนั้นคำว่าพหูมันก็ต้องมีสองอย่างขึ้นไปนะคะ มีมากกว่าหนึ่งนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับคำนามพหุพจน์นะคะ เมื่อสักครู่คุณครูบอกเทคนิคไปแล้วพหุแปลว่าอะไรนะคะ แปลว่าสองใช่ไหมคะ ก็คือมีมากกว่าหนึ่งนั่นเอง ภาษาอังกฤษคือ plural noun นะคะคำนามที่เป็นพหุพจน์นะคะ ก็คือคำนามที่มันมีมากกว่าหนึ่งสิ่งนะคะ แล้วมันก็จะมี article นะคะ มันไม่มี article มันไม่มีตัว a ตัว an ตัวนี้นำนะคะเออมันจะส่วนใหญ่เขาจะมีคำในคำนามนะคะ มันจะมีเติมการเติม s หรือ es ลงท้ายนะคะ มันจะบ่งบอกว่าตัวนั้นมันมีมากกว่าหนึ่ง เราสังเกตจากคำนามที่มันเติม s หรือ es ก็ได้นะคะ อย่างเช่น Chairs are mostly made of wood. Chairs are mostly made of wood. เก้าอี้ส่วนใหญ่ทำมาจากไม้นะคะ ส่วนใหญ่ก็คือมันมีมากกว่าหนึ่งนะคะ ส่วนใหญ่ ถ้ามันมีคำว่าส่วนใหญ่แสดงว่าเขาต้องเป็นการเปรียบเทียบนะคะของหลายๆสิ่งนะคะ ส่วนใหญ่มันก็ต้องมีมากกว่าหนึ่งอยู่แล้วถึงจะใช้คำว่าส่วนใหญ่นะคะ ก็คือมันมีการเติม s ที่คำว่า chair นะคะ chair แปลว่าเก้าอี้เป็นคำนามนะคะ chair เป็นคำนาม Chair are mostly made of wood เก้าอี้ส่วนใหญ่มักทำจากไม้นะคะมาดูการจำเทคถ้าพหูพจน์มี the นำหน้าแสดงว่าชี้เฉพาะนะคะ อย่างเช่น the books on the table were torn หนังสือบนโต๊ะโดนฉีกนะคะนี่เรารู้แล้วว่าเป็นหนังสือเล่มไหนก็คือหนังสือที่มันอยู่บนโต๊ะ เขาจะใช้คำว่า the นะคะคำว่า the นำหน้าคำนามอีกทีนึงนะคะก็คือ the books the books on the table หนังสือเล่มนั้นบนโต๊ะตัวนั้นนะคะ โดนฉีกแล้วอย่างนี้นะคะะมาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ ประโยคแรกเขาบอกว่า I like bananas. I like bananas. ฉันชอบกล้วย ซึ่งไม่ได้เจาะจงนะคะว่าเป็นกล้วยผลไหนหรือเป็นกล้วยกี่ผลนะคะ เขาก็เลยเติม s ที่คำนามคำนี้ก็คือคำว่า bananas นะคะ ชอบกล้วยไม่ได้ชอบแค่ผลเดียวก็ชอบหลายๆผลนะคะอ่ะต่อไป the pencils are on the table. The pencils are on the table. ดินสออยู่บนโต๊ะ ซึ่งดินสอที่เขาบอกมันเติม s ใช่ไหมคะ มันต้องมีมากกว่าหนึ่งแท่งแล้วมันก็อยู่บนโต๊ะนะคะ The table มีคำว่า the นำหน้า table the นำหน้าคำนามแสดงว่าเขารู้ว่าโต๊ะตัวนี้มันเป็นโต๊ะตัวไหนนะคะนั่นเอง เมื่อสักครู่เราเรียนรู้เกี่ยวกับคำนามนับได้กันไปแล้วนะคะ ซึ่งคำนามนับได้ก็มีอยู่สองรูปก็คือนามเอกพจน์กับพหูพจน์ใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับคำนามนับไม่ได้กันบ้างนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ uncountable noun uncountable noun countable แปลว่านับได้ใช่ไหมคะ สามารถนับได้ เติม un นำหน้าค่ะ un แปลว่าไม่ทันทีนะคะอ่ะตัวนี้ก็จะแปลได้ว่าคำนามที่ไม่สามารถนับได้หรือนามนับไม่ได้นั่นเองนะคะคำนามประเภทนี้นะคะมันก็จะมีอาจจะเป็นคำนามที่หมายถึงสิ่งที่เป็นเนื้อเดียวกัน หรือเป็นสิ่งที่เป็นนามธรรม จับต้องไม่ได้นะคะ จะไม่มีการเติม article a a หรือ an นำหน้านะคะ ยกเว้นกรณีที่ชี้เฉพาะเจาะจง ซึ่งเราจะสามารถใช้ the นำหน้าได้นะคะ แต่เขาจะไม่ใช้ a กับ an นะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถนับได้ a กับ an หมายถึงหนึ่งซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้ a หรือ an มันจะเป็นการนับทันทีนะคะ แล้วก็ เอ่อมันจะเป็นรูปเอกพจน์เสมอนะคะ มันจะเป็นรูปเอกพจน์เสมอนะคะ อย่างเช่น the milk in that glass expired นมในแก้วนั้นหมดอายุแล้วนะคะ นมในแก้วนั้นหมดอายุแล้ว the milk เห็นไหมคะเขาใช้ the นำหน้าคำว่า milk milk แปลว่านม นมเป็นของเหลวนะคะ เป็นคำนามที่มันไม่เราไม่สามารถนับนมในแก้วนั้นได้นะคะ ไม่สามารถนำออกมานับได้นะคะ in the glass expired expired แปลว่าหมดอายุนะคะ หมดอายุ glass แปลว่าแก้วนะคะ ก็คือ that glass ก็แก้วใบนั้นนะคะ นมที่อยู่ในแก้วใบนั้นน่ะหมดอายุแล้วนะคะมาดูตัวอย่างประโยคนะคะ ประโยคแรก I want some bread. I want some bread. ฉันอยากได้ขนมปัง เห็นตัวดำทึบไหมคะคำว่า bread ตัวนี้แปลว่าขนมปัง เราไม่สามารถเอาขนมปังนะคะมันนับได้นะคะ ที่มันเป็นแป้งนะคะ เราไม่สามารถเอามานับได้นะคะ มันก็เป็นคำนามที่ไม่สามารถนับได้นะคะ หรือเขาไม่นิยมนับกันนั่นเองนะคะอ่ะต่อไป the soup in red cup is mine. The soup in red cup is mine. ซุปในถ้วยสีแดงนั้น นั่นคือของฉันนะ สีแดงนั่นคือของฉันนะคะ mine แปลว่าของฉัน the soup ก็คืออ่าน้ำซุปอะค่ะ น้ำซุปเขาก็จะเจาะจงว่ามันเป็นซุปในไหนนะคะ ก็คือในแก้วสีแดงนั่นเอง หรือในถ้วยสีแดงนั่นเองนะคะอ่านต่อไปประโยคที่สามนะ Can I have a cup of coffee? Can I have a cup of coffee? นะคะ ถ้ามันมีเครื่องหมาย question mark ข้างหลังมันจะเป็นประโยคคำถามนะคะประโยคนี้ก็เราจะแปลได้ว่า ฉันขอกาแฟสักหนึ่งถ้วยได้ไหมนะคะ หรือหนึ่งแก้วได้ไหมนั่นเองนะคะ Can I have a cup of coffee? ถ้าเป็นประโยคคำถามประเภทนี้นะคะ ที่เราถามว่าได้ไหมหรือใช่ไหมนะคะ ที่มันขึ้นเสียงไหมหรืออะไรเงี้ยค่ะ มันจะเป็นเราต้องขึ้นท้ายเสียงของประโยคเป็นเสียงสูงด้วยนะคะดูจะออกเสียงให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ Can I have a cup of coffee? Can I have a cup of coffee? นะคะคำว่า coffee ปกติเราจะพูด coffee coffee ใช่ไหมแต่ถ้ามันเป็นคำถามประเภทนี้ เราจะออกเสียงว่า coffee coffee นะคะ นักเรียนลองไปฝึกดูนะคะเมื่อสักครู่นะคะเราเรียนเกี่ยวกับคำนามที่ไม่สามารถนับได้นะคะ อย่างเช่นน้ำของเหลวเนี่ยค่ะนมนะคะ ขนมปังนะคะ หรือน้ำตาลเกลือนะคะ มันไม่สามารถนับได้หรือเขาไม่นิยมนับกันนะคะซึ่งถ้าเกิดว่าเราต้องการให้มันเป็นนามเปลี่ยนให้มันเป็นคำนามที่สามารถนับได้นะคะ เราจะต้องใส่ภาชนะให้นะคะ หรือว่าแบ่งเป็นชิ้นอย่างชัดเจน อย่างเช่น อ่า coffee coffee กาแฟนะคะ เป็นของเหลวใช่ไหมเป็นน้ำเราไม่สามารถนับได้แล้วก็ใส่ถ้วยนะคะเราก็ใส่ถ้วยหรือใส่แก้วให้เขาซะนะคะ ก็จะเป็น a cup of coffee a cup of coffee ครับแปลว่าถ้วยนะคะ a ก็คือหนึ่งนะคะ ก็คือกาแฟหนึ่งถ้วยนั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่ cup นะคะเขาก็จะใช้กับ coffee นะคะ cup of coffee อ่ะทีนี้คำว่า glass glass ตัวนี้แปลว่าแก้วนะคะ แก้ว แก้วตัวนี้ก็คือแก้วที่อ่ามันเป็นตัวกระจกใสๆอะค่ะอันนี้เขาเขาจะเรียกว่า glass นะคะ ตกแล้วมันแตกอะลูกอ่ะทีนี้ glass เขาใช้กับอะไรบ้างนะคะ อะไรที่ใส่แก้วได้บ้างก็จะเป็น a glass of milk a glass of milk นะคะนมหนึ่งแก้วนั่นเองนะคะนมหนึ่งแก้วนะคะอ่ะทีนี้ bottle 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 แปลว่าขวดนะคะ อะไรที่เขาใส่ขวดก็จะเป็น water นะคะ water water จะเป็นแก้วเป็นแก้วก็ได้นะคะ หรือจะใส่ bottle ก็ได้นะคะ เราอยากใส่อะไรเราก็ใส่ตัวที่มันเป็นภาชนะให้เขาไปนะคะ ก็จะบอก a cup of water ก็ได้นะคะน้ำหนึ่งถ้วยนะคะ หรือว่า a glass of water ก็ได้นะคะ น้ำหนึ่งแก้วนะคะ หรือเราจะบอกว่า a bottle of water น้ำหนึ่งขวดก็ได้นะคะ ต่อไปคำว่า cone C O N E อ่านว่า cone แปลว่าอะไรเอ่ย เคยได้ยินคำว่าไอติมโคนไหมคะ นั่นแหละโคนมันจะเป็นรูปวงกลมแล้วก็ลงมามันจะเป็นตูดแหลมมาลูกอ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างประโยคนะคะทีนี้อ่ะเขาบอกว่า a cone of ice cream a cone of ice cream a cone of ice cream นะไอศครีมก็คือไอศครีมนั่นเองนะคะไอศครีมหนึ่งโคนนะคะไอศครีมหนึ่งโคนนะคะโคนส่วนใหญ่เขาก็จะใช้ทับศัพท์นะคะ ต่อไป spoon spoon แปลว่าช้อนนะคะ spoon แปลว่าช้อน เราบอกว่า a spoon of salt a spoon of salt salt แปลว่าเกลือนะคะอ่ะก็เป็นเกลือหนึ่งช้อนนะคะ ต่อไปกิโลกิโลก็คือหน่วยมาตราการชั่งนะคะกิโล อย่างเช่นเราไปชั่งน้ำหนักเนี้ยนะคะ อย่างครูชั่งน้ำหนักก็จะได้ประมาณ หกสิบ กิโลแล้วนะคะ ช่วงนี้อ้วนมากนะคะ กินกินกินแล้วก็นั่งทำงานนะคะทั้งวี่ทั้งวันก็เลยอ้วนนะคะอ่ะทีนี้กิโลตัวอย่างประโยคก็คือ two kilos of sugar two kilos of sugar อ่ะทีนี้ดูตัวคำว่ากิโลนะคะ ข้างหน้าเขาไม่เติม s ใช่ไหมคะ แต่ข้างหลังเนี่ยเติม s เพราะว่า สอง กิโลนั่นเอง แต่ถ้าตรงนี้เป็น a kilo ก็ไม่ต้องเติม s นะคะ หรือ one kilo ก็ไม่ต้องเติม s นะคะ อันนี้ก็จะเป็น sugar น้ำตาลนะ sugar แปลว่าน้ำตาล น้ำตาล สอง กิโลนั่นเอง เราก็สามารถนับน้ำตาลได้แล้วนะคะว่ามันมี สอง กิโล ต่อไป slice slice นะ slice แปลว่าชิ้นนะคะ เป็นชิ้น A slice of bread นะคะขนมปังหนึ่งชิ้นนะคะหนึ่งสไลด์นั่นเองนะคะคำต่อไปค่ะ piece piece แปลว่าชิ้นเหมือนกันนะคะ เป็นชิ้น หรือภาษาบ้านๆของเราก็คือต่อนนั่นเองนะคะ A piece of cake a piece of cake ขนมขนมเค้กนะคะหรือเค้กหนึ่งก้อนหรือหนึ่งชิ้นนั่นเองนะคะ a piece of cake นะคะอ่ะทีนี้ดูตรงกรอบสีเหลืองๆนะคะ ตรงนี้ก็จะคือจะเป็นหน่วยนะคะที่เขาบอกว่ามันจำนวนเท่าไหร่ เช่น a cup a cup of a cup of หนึ่งถ้วย of อะไรล่ะ cup of coffee หรือ a cup of milk a cup of water นะคะ a cup of ice cream ก็ได้นะคะ a cup of salt หรือ a cup of sugar นะคะ a cup of cake ก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไป a glass of glass แปลว่าแก้วนะคะ a glass of ก็คืออ่าหนึ่งแก้วนะคะหนึ่งแก้วของอะไรล่ะหนึ่งแก้ว อย่างเช่น a, a glass of coffee ก็ได้นะคะ a glass of milk a glass of water a glass of ice cream a glass a glass of salt a glass of sugar นะคะต่อไป a bottle bottle แปลว่าขวดนะคะ a bottle of coffee ก็ได้นะคะเดี๋ยวนี้ coffee กาแฟที่เป็นขวดก็มี a bottle of coffee a bottle of milk a bottle of ice cream ได้ไหมไอศครีมหนึ่งขวดไม่ค่อยมีนะคะ a bottle of salt ก็อาจจะได้นะคะ เดี๋ยวนี้เกลือเขาอาจจะใส่ขวดก็ได้นะคะ a bottle of sugar ก็ได้เหมือนกันนะคะ ต่อไป a cone of a cone of นะคะ ก็คือกรวยไอติมนะคะ a cone of a cone of ice cream นะคะส่วนใหญ่โคนเขาก็จะใช้แค่กับไอศกรีมเท่านั้นนะคะ a spoon of หนึ่งช้อนนะคะ ก็คือ a spoon of coffee ได้ไหมหนึ่ง coffee หนึ่งช้อนก็อาจจะได้แหละเนาะ a spoon of milk นมหนึ่งหนึ่งช้อนนะคะอาจจะทำขนมหวานหรือทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นอัตราส่วนไปก็ได้นะคะอันครูยกตัวอย่างเพียงเท่านี้นักเรียนไปอ่านดูในใบความรู้นะคะอ่ะทีนี้มาดูใบงานนะคะ แบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะ ใบงานเกี่ยวกับคำนามนะคะคำชี้แจงก็คือเขาให้เราเติมตัว C นะคะ ลงในคำนามที่นับได้ ส่วนตัว U นะคะ ลงในคำนามที่นับไม่ได้นะคะ อย่างเช่นข้อหนึ่ง rice rice แปลว่าข้าวนะคะคำไหนที่นักเรียนไม่รู้คำศัพท์นักเรียนสามารถเปิด dictionary หรือเปิด Google Translate ก็ได้นะคะ Google แปลภาษานะคะลูกพิมพ์ไปว่า rice ก็พิมพ์ R I C E แล้วก็พิมพ์ต่อท้ายว่าแปลว่า มันก็จะขึ้นให้เลยนะคะว่า rice แปลว่าอะไรนะคะ วิธีการสืบค้น Rice ข้าวเป็นคำนามนับได้หรือนับไม่ได้ นะคะ ส่วนใหญ่เขานับข้าวกันไหมคะ ข้าว ข้าวสารนะคะ ข้าวข้าวหุงข้าวสวย เขาไม่นับกันใช่ไหมคะ เพราะว่ามันไม่มี ตัวภาชนะมาเติม มันก็จะเป็นคำนามที่ไม่สามารถนับได้ แล้วก็เติมคำว่าแล้วก็เติมตัว u ลงข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะ ส่วน cherries cherries ข้อสอง cherries อ่า cherry ก็คือผลเชอร์รี่นะคะ ที่เป็นผลแดงๆนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะเอาไว้ ประดับหน้าเค้กนะคะ เชอร์รี่มีเติม s ด้วยนะคะ เติม es ข้างหลังก็แสดงว่ามันเป็นคำนามนับได้ถูกไหมคะ เราก็เติมตัว c ลงไปตรงนี้นะคะ เติมตัว c ลงหน้าคำนามนับได้ ส่วนตัว u เอาไว้ข้างหน้านามที่นับไม่ได้นะคะ นักเรียนก็ไปเปิด dictionary ดูนะคะ แล้วก็พินิจพิจารณาว่ามันเป็นคำนามนับได้หรือนับไม่ได้นะคะ ส่วนแบบฝึกหัดที่สองนะคะใบงานที่สอง อันนี้เขาให้ขีดเส้นใต้คำนามที่ถูกต้อง ขีดเส้นใต้คำนามที่ถูกต้องนะคะ สังเกตดูที่ คำที่มันเข้มๆด้านหลังนะคะคำที่เข้มๆด้านหลังอย่างเช่น of pizza ข้อหนึ่งนะคะ of pizza พิซซ่าก็คือพิซซ่านะคะ พิซซ่าเขาจะใช้คำนามอะไรนะคะคำที่เป็น บ่งบอกจำ บ่งบอก ลักษณะของมันนะคะเอออย่างเช่น อันนี้เขาจะให้มา a slice หรือ a bowl นะคะ bowl แปลว่าถ้วยแปลว่าชามนะคะ ส่วนใหญ่พิซซ่าเขาจะกินเป็นอะไร กินเป็นชามหรือกินเป็นชิ้น นะคะ ก็จะต้องตอบเป็นชิ้นนะคะ a slice of pizza นะคะ ให้ขีดเส้นใต้คำว่า a slice เลือกคำไหนก็ขีดเส้นใต้คำนั้นนะคะ ต่อไปข้อสองมีให้เลือกคือ a cup หรือ plate plate ก็คือ จานนะคะ plate คือจานนะคะ of tea tea แปลว่าน้ำชา น้ำชาเขาจะกินแบบไหน เขาจะกินเป็นจานหรือจะกินเป็นถ้วย นะคะ นักเรียนก็ขีดเส้นใต้มา เหมือนเดิมค่ะ ถ้าคำไหนที่นักเรียนไม่รู้ความหมายนะคะ ใช้อินเทอร์เน็ตที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์นะคะ หรือใครมี dictionary ก็เปิด dictionary ฝึกเปิดดูนะคะ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเราต้องได้ใช้อย่างแน่นอนนะคะ dictionary หรือว่า Google นะคะ เราต้องมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับพวกนี้ด้วยนะคะ อ่ะวันนี้ก็จบ การสอนนะคะเกี่ยวกับคำนามไว้เพียงเท่านี้นะคะครูสรุปให้ฟังนะคะคำนามนะคะ คือคำที่ใช้เรียกชื่อคนสัตว์หรือสิ่งของนะคะในภาษาอังกฤษก็คือคำว่า noun noun คือคำนามนะคะซึ่งในภาษาอังกฤษเขาจะแบ่งออกเป็นสองประเภทคือคำนามที่นับได้กับคำนามที่นับไม่ได้ อันที่หนึ่งนะคะ ประเภทที่หนึ่งคำนามนับได้ก็จะแบ่งเป็นสองอย่างนะคะ แบ่งเป็นสองอย่างก็คือเป็นเอกพจน์กับพหุพจน์ มีหนึ่งเดียวแล้วก็มีมากกว่าหนึ่งนะคะ มีหนึ่งเดียวก็ส่วนใหม่ส่วนใหญ่ก็จะมีคำว่า a นำหน้าหรือคำว่า an นำหน้านะคะ หรือเติม s หรือ es ต่อท้ายคำนามนะคะ ส่วนคำนามที่ไม่สามารถนับได้นะคะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นในรูปเอกพจน์ เขาจะไม่เติม s หรือ es ต่อท้ายนะคะเอาฝากให้นักเรียนทบทวนนะคะ ความรู้จากใบความรู้ที่คุณครูให้นะคะ ส่วนของสัปดาห์นี้นักเรียนส่งเฉพาะตัวใบแบบฝึกหัดสองอันนี้นะคะ ส่วนใบความรู้ที่คุณครูให้ อันนี้เก็บไว้อ่านนะคะ ยังไงนักเรียนก็รักษาสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ช่วงนี้ออกไปไหนก็ระวังโควิดด้วยนะคะ ป้องกันตัวเองนะคะ อย่าไปคลุกคลีกับ คนหมู่มากนะคะ หรือคนแปลกหน้านะคะ ออกไปไหนก็ใส่แมส ใช้เจลล้างมือด้วยนะคะ กลับมาถึงบ้านก็อาบน้ำชำระล้างร่างกายนะคะ ให้มันสะอาดนะคะ ยังไงก็ขอให้นักเรียนปลอดโรคปลอดภัยทุกคน แล้วก็เจอกัน เร็วๆนี้นะคะ สวัสดีค่ะ